ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກໍພົບກັບແມ່ນ້ອງນ້ຳເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາກັບບ່າວຕຽງຄຳເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະບ່າວສຸກສັນ ບ່າວກອງໄຊເນາະ ຊ່ອງຫາກິນຖິ່ນນາກາຍ ແລ້ວກະສຸກສັນບ່າວລາວ.
ມີແຕ່ຊ່ອງໃຫຍ່ໆ
ມີແຕ່ຊ່ອງໃຫຍ່ໆເລີຍ
ຍົກເວັ້ນຊ່ອງໃນເຮົານີ້ແຫຼະ.
<laughs> ແລ້ວກະທີມງານບ່າວຕຽງທອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນຂັບລົດມາຕາມຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ເຮົາກໍຈະໄປບ້ານນາດີ ຊິພາທີມງານບ່າວຕຽງທອງເພິ່ນໄປແຈກຂະໜົມເດັກໆເນາະ. ດຽວຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າຈະເປັນແນວໃດ.
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ນີ້ເຂົາຊິເລີກຮຽນ ພໍດີຮອດ.
ທາງລົງພູ ທາງລົງພູເຮົາກະສູງຊັນສົມຄວນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
5 ກິໂລແມັດ.
5 ກິໂລແມັດ.
ໄປສວນກອງໄຊ ໄປນອນດອນເນາະ ກອງໄຊເນາະ.
ບ່າວມຸກຫາເປັນອະໄລ ຍັງໄຂ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ແຊັດຫາດຽວບໍ່ທີມງານ?
ບໍ່ ເຊົາແລ້ວ.
ເຊົາແລ້ວ. ອໍ ວິວທົ່ງນາຂ້າງທາງຍົມມະລາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມຂະໜາດເລີຍ ຂຽວໆ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຍົມມະລາດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ.
ອາຈໍບໍ່?
ອາຈໍ.
ນີ້ຄືພາສາຫວຽດຢູ່ນະເນາະ ຫວຽດວ່າກ້ອນຈໍ.
ກ້ອນຈໍ ຄັນກ້ອນຂີ້ລະລິງ.
ກ້ອນຂີ້
ກ້ອນຂີ້.
ໂອ້ ບໍ່ຕຶກແທນເມຍບໍ່?
ນ້ຳລົງຫຼາຍນະ ມື້ນັ້ນຈົນວ່າພຽງທາງ. ຮອດບ້ານນາດີແລ້ວ ບ້ານນາດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງນາເຂົ້າເຂົາງາມ ພູເຂົາ ທຳມະຊາດງົດງາມ.
ເອົາໝວກໄປເຫ່ຍ
ຢູ່ໃສ?
ກີ້ນີ້ເດ້.
ບ້ານແຫ່ງຄວາມຮັກສອງຝັ່ງໂຂງໄທລາວ.
ຍັງຄັນໜຶ່ງ ໄປຖາມເພິ່ນເນາະ.
จัก10 ปลายนาที
ภาษาเจ้า
เนี่ยเข้าใน
ปื้มเนี่ย
เปิดน้ำ
ราคาปื้มแล้วเราอยู่
หัน
มีสัญลักษณ์มันได้
หันเบิ่งลูกค้าเพิ่นนะมาหานางเอกเฮา
โอ้บุญน้อยขึ้นมาหลายมันเนี่ย
ลูกค้าหลายแท้
อ๋อลูกค้าสาวจอยหลายขนาดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเขามาท่าติบ่นั่น
สบายดีดู
สาวจอยนัดน้องๆมาท่าติ
ลงไปกันนะ
โปรโมทจ้าก่อนบ่
โอ้บ้านนาดีพี่น้อง
สบายดีเด้อสบายดี
เห็น <laughs> ตื่นเต้นขนาดแล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นแฟนคนไทยนะเห็นไม่ได้คลิปเอ้าทั่วจังสั้นละบ้านเนี่ย
แม่นแม่น้องน้ำเห็นบ่าวเตียงครั้งแรกก็จนสั้นคือกัน ดีใจแฮงไปใช้มาซื้อขนมบ่ฮะไปซื้อขนมบ่ลูกเอ้ยโดย
สามีไม่รู้นะ
ก็เพื่อนเรา
หารเพิ่น
พี่ต้อมอยู่กรุงเทพ
หารสาวจอย
ให้แล้วเรียกครับสบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดี
อันน่ะอันเพิ่นเสียงไทย
บอก
เจ้าของวงดนตรี
แม่ก็ปิดได้นะ
หรือว่าเจ้าของวง
เจ้าของวงก็ปิดได้นะ
โอ้คักคักคักเอาสักบาทตรงนี้นะเนาะ
เพื่อนแพ้น่ะ
เพื่อนสาวจ้อย เพื่อนสาวลาวเบาไทยเฮานี่นี่แหละ
ก็สวรรค์ถึงต้มทุกบาทมาดูงามเนาะโอ้ได้ได้ได้มามามา
ถ่ายส่งให้สามีมัน
คือสิดีใจแฮง
หนึ่งถ่ายกับคนเรา
สาวสวรรค์กับ
ขอบใจหลายๆเด้อข
สวรรค์กับสาวโดย
อบใจหลายๆ
เอาพี่น้องเลยเนาะ ได้บอกเราอยู่บ่ว่าสิมาหา
วันนี้
บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วโอ้เบิ่งยันว่ามาเซอร์ไพรส์แล้วใช่ดอก
บอกแล้ว อ่า
เบิ่งแล้วคือตื่นเต้นแปลกๆ
ให้น้องเมฆกันถ่ายรูปไอ้นั่นหนึ่งเนาะ
ตื่นเต้นเพราะว่าดีใจนะ
โอ
เห็นแต่ในคลิป
้
มา
บ่โอเค
ถ่ายอีกรอบนึง
มา
มาเตรียมคูณสองนะมาบ่วุ้ง
เตียงคู่เตียงคู่
มา
หนึ่งสอง
ยกโปนจังหน่อยหนึ่ง
หนึ่งสอง
เอ๊
โอเค
เป็นยังไงซาจ้อยความรู้สึกไงว่าบ่ออกเนาะ
เป็นยังไงเอาสัมภาษณ์น้องจ้อยดู
เราบ่ออกแล้วก็ตื่นเต้นแฮงอ่ะแล้วมันสั่นเบิดต้นโต
ฮะ มันสั่นมันตัวเลย
สั้นเลย มันเป็นหนาวบ่
เออโอ้
บ่ได้หนาวอีกโอ้ยันว่าสั่น
อากาศจำนี้มันหนาว
แบบดีใจพี่น้องไอ้ดีใจแฮงอ่ะ
เคยเบิ่งแต่คลิปเพิ่นเนาะ
แบบ แม่นเคยเบิ่งแต่ในคลิปแล้วก็
เบิ่งคลิปอยู่บ่
โดย
คลิปใดที่เบิ่ง
ทุกคลิปเลยของเพิ่น
เบิ่งทุกคลิปอีก
เบิ่งทุกคลิปแล้วก็
โอ้ FC ตัวยงก็ซั่น
เขาต้องมีของขวัญให้เพิ่นได้แบบนี้ได้
เบิ่งทุกคลิปแล้วก็โอ้แบบอยาก
มี อยู่มีอยู่
โอ้สิมีเวลาแม่
ปลากระป๋องบ่
สิมีโอกาส
โอ้
สิมีโอกาสได้เห็นเพิ่นบ่แบบนี้นะเห็นโอ้ดีใจแฮง
เห็นได้เจอบ่เนาะ
โดยเนาะ
ดีใจทุกคนเลย
เบิ่งแล้วคือสิดีใจแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยโดย เอาข้อยก็ดีใจคือกันเนาะได้มาเจอเห็นแต่ในคลิป พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้แฟนคนไทยเนาะคนจังหวัดใดก็
สุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
หนุ่มสุรินทร์
พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ให้กอดกันอยู่นั่นสิขึ้นเทื่อ
แน่
เฮากันยังกอดกันน่ะลงเรือเนาะ
เบิ่งแต่น้ำคลิปบ่เตียงครับ โอ้ยเนาะ
เรือน่ะบ่แม่นเรือข้ามโขงนะ
เทื่อข้ามแม่น้ำพี่น้องเอ้ย
เรือข้าม ข้ามอ่าง
โอ้ยเจ้ายังว่า บ่โดนปานใดเนาะ
แม่น
2-3 มื้อแต่ว่าเจ้านี่โดนบ่เพื่อสิมาเทื่อนึง
จาก9 เดือน
9 เดือน
ปอ
9 เดือน
9 เดือน
คันไปเทื่อหนึ่งต้อง9 เดือน
เอ้าแฟนเราเป็นคนไทยแต่เพิ่นเฮ็ด
แล่นเรือสินค้านี่
เกี่ยวกับ
ขับเรือสินค้า
ขับเรือเด้ อยู่
เรือน้อยๆ
ทะเลผู้ใด
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเลย
ขับเรือใหญ่ส่งสินค้าข้ามทะเลแหม แล้วเพื่อจะได้มาหากันเทื่อนึงน่ะ9 เดือน คำว่าคือเราตั้งท้องแต่มื้อนี้กับผัวไปกลับมาได้ลูกพอดีเลย
พอดี
9 เดือน
เลยมาปัวกรรม
บ่ทันจ้า
เอ้า9 เดือนเนาะ
บ่ทันอีหลี
มาฮอดได้อุ้มเลยนะ
มาต้อนรับสมาชิกใหม่เลยอันนี้ห้านค้าเนาะ
โดย
อ๋อโธ่
งานค้าก็ยังบ่มีหยังหลาย
พี่น้องเอ้ย แฟนบ่ตั้งให้
โดยก็มียายเตียงแล้วก็ไอ้กองไส้แล้วก็บ่าวมุกกับเพิ่นก็มาซอย
ดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้อง
เข้าไปในเนาะมันฮ้อนเนาะ
โดย
ในบ้านเลย
ไป พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งในบ้านน้ำกัน บ้านนาดี ฝนตก
เชื่อกันนี้เนาะบ่เตียงเนาะ
เป็นจั่งใด ตื่นเต้นแฮง
ครั้งแรกครั้งแรก
แม่น
ไปวันโน้นนะดี
โอ้ยหน้าใสขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
แน่ดีเลยนี่แน่เต็มเลย
เออ
บ่เพราะว่าถ้าฝนตกแห้งๆนี่เป็นบ้านน้ำดี
ไป
น้ำคือสิลายอยู่
เมียนเอาไปเปียกเมียไป
ไปลงเลยนี่ ฮะ อ๋อไป
ว่าอะไรมีคนเฝ้าบ่
สวัสดี
สาวเบิร์
ไปดง
สาวเบิร์
มันสิจักข้างออกมาอยู่
จังหวะเบิ่งก่อน มันบ่ลงดอก
ไปหาอยู่
ไป ลิงเด็กๆหน่อย
เอาไปใส่
เนม
โอเค
ถ้าสาวจ้อยปิดฮ้านก่อนเฮาแดดกำลังฮ้อนเลยเนาะ ถ้าน้องจ้อยปิดฮ้านก่อน
ให้ไม่เท่าเผาหานค่ะ
มีแม่เฒ่าเผาให้บ่
หมดบ่ได้หลายแล้วแม่
ลายแล้วไม่อิดกัน
เป็นอะไรมื้อนี้ได้ขายของดีอยู่บ่
ก็พอได้ขายมื้อนี้นะ
คือว่าหน้าอยากใสๆเนาะ
ใส่แล้วเนาะมีของดี ของดีที่ว่าก็คือ มาจากไอโอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นเอื้อยเพิ่นใส่มาตอนนั้นเนาะใส่แล้วแล้วก็เลยถามว่าเจ้าใส่หยังเอื้อยน้องก็อยากได้หน้าใสหน้าขาวนะแล้วก็เอื้อยโอนเพิ่นก็จะแนะนำให้ใส่ตัวนี้ตัวนี้เด้อแล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับหน้า
คือว่าถูกอยู่เนาะ
แม่นบ่ทันได้เบิดสุดหนึงยังบ่ทันได้เบิดซ้ำ
กำลังย่างไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับทีมงานใหญ่มากับทีมงานบ่าวเตียงทองเนาะพี่น้องบ่าวเตียงทองบ่าวเตียงคำดีใจดีใจหลายเลยเนาะ
ดีใจหลาย
จนสั้นจนเส้น
จนสั้น
แม่น้องน้ำก็คือกันเนาะตอนที่ว่าเห็นท่านบ่าวเตียงทองทำอิฐกะสั้นคือกันพี่น้องบ่ฮู้เป็นหยังอาจจะดีใจเนาะคือบ่คิดว่าสิได้พบตัวจริงเพิ่นนะ
เห็นแต่ในคลิปของเพื่อนพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพื่อนน่ะเป็น
สายบุญเนาะเพิ่น
สายบุญแบบโอ้
จิตใจดีอะไรเนาะ
จิตใจดีแล้วก็บัดมาเจอตัวจริงมันนี่ก็ยอมรับแล้วแบบตึบตับตึบตับตึบตับแบบ
ตึบ
ใจหันเต้นแบบผิดจังหวะพี่น้องเอ้ย
ค่ะเดี๋ยวออกกำลังกายเนาะเฮา <coughs> เข้าหน้านี่ สูงเนาะ
โดย
บ่แม่นเพียงเอิกคุณบ่
คันน้องก็บ่จะท่วมละ
อ๋อคือว่างามเติบเนาะแถวนี้
แล้วเพิ่นสิกายกลับหรือว่าหรือจะ
น่าจะกลับมื้อนี้ที่บอกบางที่เพิ่นก็เวทแขกหรือว่ากลับเลยนี่ล่ะหลายมื้อแล้วเดิ
นกเปิดกล้องกันเด้อ
ไปเตียงเราซื้อโกอันนั้นมา ไม่อย่างก็ตาหนางหัวหั่นนะ
มานั่งเลยมาเฮอมาเทา
ตาหนางหัวหันมาให้โรงเรียน
เอามานะบ่
เมียนแหละ บาสุกกะซอยหน่อยหนึง เพิ่นอยากได้5 เมตรแต่ว่าโกหนึ่งมันมี10 เมตรก็เลยซื้อโกหนึ่งเลย
ไม่ปกอ่ะ
ไปทางนี้เลยเนาะ โรงเรียนพุ่นเนาะ
ไปเลยพลอย
อ้ายสบายดีน้องพลอย ไปบ่ไปโรงเรียนนำกันไป มื้อนี้ได้ถ่ายคลิปอยู่บ่มื้อนี้ค่ะ เอ้าคือว่าถ่ายคลิปแน่ นางเอกน้อยเฮา
น้องน้ำมาได้มาบ่
บ่ได้มาเพิ่นเป็นหวัด ทีมงานเฮามาฮอดก่อนแล้วเนาะ
แค่เท่ามามีเฟซอะเท่าเนาะ
สบายดี <laughs> มาเบิ่งทีมงานเพิ่นเนาะ
มีคนทักมาหาหลายแล้วนะ
สบายดีเด้อทาง สาวจอย อีกคลิปที่สอง
นี่เชิญเลยนางเอก
โอ้ยสบายดี
ก็จะเป็นตะกล้อง
สบายดี ผู้นี้นางเอก ไปพูนก่อน
คนดังคนดัง
เสนอตัวก่อนไหม
คนดังล้านวิวด้วยนี่
บ่ เพิ่นนี่บ่
เอาไปเบิ่ง
แม่น
บ่เตียงคำ
คลิปล้านหก
เอาไปเบิ่งที่นี่คือล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดเหรอ
ล้านเจ็ดอะไร เอ้าที่นี่เบิ่งที่นี่แหละอันก็ขึ้นมือเดียวแสนวิวสมเบิ่ง
โอ้ยสาธุแฟนข่อยเด้อสิเด้อ เอาแต่แสนวิวพ่อดอก
เห็นลักแสนก่อนก็พอ
แสนพ่อ
โอเคโอเค
จังหน่อยจังหน่อยอันหนุ่มไทยเขาก็สิ ทักมาแล้วทักทางเฟซแล้วเห็นอันนั้นโอ้ยเสียดายค่อยไปทันเด้ นัดกันแล้วว่าสิร่วมงานกันแต่ว่า พอดี
เนี่ย
พอดีเพิ่นไปเรียนก่อน
ท้าทาย
ธรรมดาเอาแต่คุณนะอย่างเดียวเพิ่น
ถ่ายจบดิ
เออดู บ่พอดีนางเอก
บ่เอาดีแล้วมันคนละนี่กันเด้ เจ้าก็สายเจ้าเด้นี่ข่อยก็สายข่อยถูกต้อง
เดี๋ยว
ไปอีกแล้ว ตลกหน่อยหนึ่งเนาะน้องสาย
สายเหลืองไหม
บ่ คืออยู่ได้เนาะ คืออยู่ได้
โอ้ น้องๆ เพิ่นมาຖ້າເນາະ ນ້ອງໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຖ້າຫຼາຍໆ ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຢູ່.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຮຽນຫ້ອງໃດແລ້ວລະ? ມ.3. ນ້ອງພອຍເດ້ ນ້ອງພອຍຮຽນຫ້ອງຫຍັງແຫຼະ? ບໍ່ໄດ້ຮຽນແລ້ວເນາະ.
ຜູ້ສາວປະຈຳໝູ່ບ້ານແລ້ວ.
ເປັນຢູທູບ. ອໍ ສະບາຍດີ.
ເມຍເດ້ ເອົາມາກອດ ດຽວຢູ່ນີ້ດູ.
ໝູ່ອາຍແຕ່ຄົນກອດກັນອັນນີ້ກໍໄດ້.
ກອດກາງຄືນກໍພໍແນ່ເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າ ຊື່ວ່າບ້ານນາດີ ອັນນັ້ນບໍ່ຫຼາຍບໍ່ ນ້ຳ
ມາ ຖ່າຍແລ້ວນີ້ ກົດ
ເພາະວ່າມັນກໍແຕ່
ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວ.
ກໍເອີ້ນນັ້ນແຫຼະ ກໍ
ຈຸດກຳເນີດຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົ້ານີ້ງາມເບິດແບບນີ້ເບິດເລີຍບໍ່?
ມັນກໍງາມນີ້ແຫຼະ ງາມກໍອັນກໍໜ້າຕີນບ້ານເນາະ ຮ້ານເຈົ້າແຂວງໄງເພິ່ນ.
ຫົວຫຼາຍ ມັນກໍໄຫຼລົງ.
ສວຍງາມ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດນີ້ຖືວ່າງາມແຮງເນາະ ພູມິທັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພູຜາປ່າໄມ້ອ້ອມຮອບເລີຍ ພູເຂົາແບບຢູ່ໃນ ຄັກໆ.
ຈັກ ຈັກຄົນກໍວ່າ ຈັກຄົນກໍ
31 ປະມານ
ຈ້າເອ
ຈົບແລ້ວເນາະ ປີນີ້.
ເອົາ ຄັນວ່າຊັ້ນແຫຼະ ກ່ອນທີ່ທີມງານເບົາຕຽງທອງຊິຢາຍເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ດຽວບ່າວຕຽງຄຳເອົານັ້ນມາມອບເພິ່ນກ່ອນ.
ໄດ້ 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 ໂອເຄ ດຽວໃຫ້ບ່າວຕຽງຄຳເອົາຕາໜ່າງມາມອບ ຕາໜ່າງເຫຼັກມາມອບໃຫ້ທາງແມ່ບ້ານເພິ່ນກ່ອນ. ໂອ້ ຄັກໄດ້ເຖົ້າ ກິນຍາວຢູ່ວັນອາທິດກວ່າ.
ເພິ່ນຂໍ ເພິ່ນຂໍໃຫ້ຂໍ
ພັກຟື້ນອີກ.
ອາຈານເພິ່ນ
ໄປໃສໄດ້ກ່ອນ 4 ໂມງແລ້ວເດ້.
ຕອນ 9 ໂມງ 10 ໂມງ ໄປລວມ ຂ້ອຍກໍຍັງໄປລວມ.
ຕົວນີ້ລະ 10 ແມັດ 10 ແມັດ ມູນຄ່າ 460,000 ກີບ.
ແມ່ສຸ
ເປັນ
ອັນນີ້ຄືມັນໄປນຳເອົາອາຈານຈອນ.
10 ແມັດເພິ່ນເອົາ.
หาถือเจ้ามิ สบายดีลูก
สบายดี
เฮียนห้องใดแล้วนี่ลูก
ป.5
ป.5 เฮียน ป.5 หมดเลยบ่ เอ้ยชื่อหยังแน่นี่
ไทย
ชื่อไข่ ผู้นี้เด้ผู้นี้ชื่อหยัง ฮะ
ชื่อเปีย
เปียก <laughs> มาท่าดนแล้วบ่ หากะมานี่ จะน้อยบ่าวเตียงทองเพิ่นสิมาแจกขนมเนาะ
เดี๋ยว บ่ต้องการมือกล้องเติมอีกบ่ ประธานกล้อง
นี่ประธานกล้องนะ
เบิ่งบรรยากาศรวมๆเนาะพี่น้อง อบอุ่นขนาดเลย
ทองนี่ คือว่าบ่ใช่ เพราะว่าเອົາเຂົ້າໄປໃນຕູ້ ເນາະ ຫຼາຍກວ່າເສັ້ນທອງນີ້ເນາະ ໃສ່ທອງ ຫຼາຍກວ່າໃສ່ທອງ.
ຂາຍບໍ່ໄດ້ຄືທອງຈິງເດ້ ເອົາຊື່ ທອງນີ້ຂາຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ແມ່ນໄໝ?
ຖ້າເປັນທອງຈິງນີ້ຂາຍໄດ້ ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ. ເຈົ້າບໍ່ເປັນຄົນງາມ ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດສາມີບໍ່ຢູ່ນີ້ ງຽບບໍ່?
ງຽບ.
ບໍ່ມີຄົນຫາຍ ບໍ່ມີຜູ້ຄົນຖຽງ.
ກະງຽບເຫງົາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຄີຍຢູ່ນຳດຽວແລ້ວຫັ້ນນະ ແລ້ວບັດນີ້ແຫຼະ ແບບຢູ່ຄົນດຽວເນາະ.
ຫ່າງກັນອີກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຫ່າງກັນ.
ເຂົ້າໃຈເນາະ ຫົວອົກຜູ້ຍິງຄືກັນ. ຈັກມື້ແລ້ວບ່າວຕ້ອມໄປນີ້?
ກະເພິ່ນໄປວັນທີ
ແມ່ນ້ອງນ້ຳກໍລືມ.
ລືມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ຫຼາຍວັນແລ້ວເນາະ.
ວັນທີ 26 ບໍ່? 26 ແມ່ນແຫຼະ.
26 ມື້ນີ້ວັນທີ 1 ກໍຫຼາຍວັນເຕີບແລ້ວເນາະ. ຝຶກອົບຮົມນີ້ປະມານ 10 ວັນແມ່ນບໍ່?
ກະ 7 ມື້.
7 ມື້ ແຕ່ເພື່ອໄປເພື່ອມາ.
7 ມື້ເນາະ ໄປຝຶກອົບຮົມ 7 ມື້ ແລ້ວກະມື້ທີ 8 ກໍໄປກວດສຸຂະພາບ ຄືມື້ວານນີ້ໄປກວດສຸຂະພາບ.
ອໍ.
ແລ້ວມື້ນີ້ກໍຈະເປັນໄປເອົາໃບກວດສຸຂະພາບມາ ແລ້ວກໍຈະພາ ເພາະວ່າເຫັນເພິ່ນເວົ້າວ່າ ໄປໃຫ້ນັກຮຽນທີ່ຢູ່ນຳກັນນະ ເຂົ້າມາໄປຮຽນນຳກັນ ແລ້ວໄປເອົາເອກະສານ ເພື່ອຊິໄປສະໝັກວຽກລົງເຮືອ.
ຖ້າສົມມຸດວ່າຝຶກອົບຮົມແລ້ວນີ້ ໄດ້ກັບມາກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ. ອໍ ກັບມາກ່ອນ ແລ້ວກໍມີແຕ່ລໍຖ້າໃຫ້ເພິ່ນ
ເພິ່ນເອີ້ນ
ຫຼືວ່າເອີ້ນ.
ຖ້າວ່າໄດ້ໄປກໍແມ່ນໄດ້ໄປເລີຍເນາະ ກຽມເຄື່ອງລົງເຮືອເລີຍ ຍາວເລີຍແມ່ນບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຮັກແພງທ່ຽວໄປທ່ຽວມານີ້ແຫຼະ ຄອບຄົວບ່າວຕຽງຄຳ ແມ່ນ້ອງນ້ຳກະທ່ຽວໄປມາຫາສູ່ກັນຄືເກົ່າ. ດຽວຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງບັນຍາກາດ <laughs> ມື້ນີ້ອົບອຸ່ນຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ທີມງານບ່າວຕຽງທອງເພິ່ນຊິມາແຈກຂະໜົມເດັກໆເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ເຂີຍນາດີເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາກັນຫຼາຍຄົນເນາະເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ທີມງານໃຫຍ່ເພິ່ນມາແຕ່ສະຫວັນ ທີມງານບ່າວຕຽງທອງເນາະ. ຄືມື້ນີ້ເພິ່ນຊິກັບແລ້ວແຫຼະ.
ເຕັ້ນແບບຕື່ນເຕັ້ນແຮງ.
ຕື່ນເຕັ້ນແຮງ.
ນີ້ກໍຕື່ນເຕັ້ນຢູ່ນະນີ້ ຕື່ນເຕັ້ນຢູ່ນີ້.
ເປັນເທື່ອດຽວ.
ເພິ່ນມາສົ່ງຫຍັງ? ຈຸດປະສົງ
ຈະມີແຈກຂະໜົມ ຫຼືວ່າມິກຊອງ.
ອໍ ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວເພິ່ນກໍຢາກເຂົ້າມາບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າ
ເພິ່ນຢາກມາແວ່ເບິ່ງ ຄືອ້າຍຕຽງ ອ້າຍຕຽງຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາແວ່.
ອ້າຍຕຽງທອງ
ຄົນທີ່ຢູ່ໃກ້ອ້າຍຕຽງຄຳນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຄົນເສື້ອດຳເນາະ.
ແມ່ນ ເສື້ອດຳເບິດທີມງານເພິ່ນ ເພິ່ນຊິເອົາຄົນຂາວໆ.
ພາສາໄທບໍ່?
ໂດຍ ຊື່ຊ່ອງວ່າເຂີຍນາດີ.
ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ ອັນນີ້ຊ່ອງບ່າວຕູນ ອັນນີ້ຊ່ອງບ່າວສຸກເນາະ ອັນນີ້ກໍ
ບ່າວບຸນ
ຊ່ອງບ່າວບຸນ ອັນນີ້ປະທານປ້ອງ. ບໍ່ຢາກເປັນອັນຄົນຂອງປະທານບໍ່? ປະທານປ້ອງ.
ຢາກເປັນ ຢາກເປັນ ເປັນບໍ່ນະ?
ປະທານປ້ອງ.
ປະທານຫ້າງມາແລ້ວ.
ປະທານຫ້າງມາແລ້ວເນາະ.
ປະທານປ້ອງນີ້ນະ.
ປະທານປ້ອງມາ.
ປະທານຫ້າງ ປະທານຫ້າງເປັນຄົນໄທ ປະທານປ້ອງນີ້ເປັນຄົນລາວ.
ໄທຄືກັນ ໄທເຊໂນ.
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 ມາກັນຫຼາຍຄົນເນາະມື້ນີ້ ກໍຄຶກຄື້ນຂະໜາດເລີຍ.
ຄຶກຄື້ນບໍ່?
ເບິ່ງດູ ມີຈັກຊ່ອງ ມານັບເບິ່ງດູ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດຊ່ອງ ແປດຊ່ອງ. ຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ຫຼາຍບໍ່?
ເອີ ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງເດີ ຫົວໃຈຄືເຕັ້ນແຮງແທ້.
ເຕັ້ນ
ພີ່ ຫົວໃຈ
ທີ່ວ່າ
ຝັ່ງນັ້ນເລີຍ.
ແມ່ນເລີຍເນາະ.
ຫົວໃຈ
ເຕັ້ນໄປຝັ່ງນັ້ນບໍ່?
ເອີ ຫົວໃຈ ຫົວໃຈຈົນຍ້າຍມາ
ປົກກະຕິບໍ່ແມ່ນບໍ່ເບື້ອງນີ້
ເບື້ອງນີ້ນະ ເຕັ້ນແຮງຢູ່ນີ້ ນີ້
ສົງໄສມັນໄປທົ່ວ
ສົງໄສມັນໄປທົ່ວ
ໄປທົ່ວເລີຍ.
ໂອເຄ ມາເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ເອົາຍົກອັນນີ້ໄປໄວ້ນີ້.
ໂອເຄ ໂອເຄ
ໄວ້ກ່ອນມາ ອາຈານມາເດ້ ອາຈານມາແລ້ວບໍ່? ມາໄດ້
ອາຈານມາພໍດີ.
ມາມອບເລີຍຊະ ມອບຕົວນີ້ກ່ອນຊະເນາະ.
ໂອເຄ ມອບ
ມອບເລີຍ. ເອົາ ບ່າວຕຽງກໍເຂົ້າມານຳກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຮ່ວມນຳກັນ ຮ່ວມນຳກັນ. ມາ ມາ ຂໍເຊີນເລີຍ. ເອົາ ອັນນີ້ກະມອບເລີຍເນາະ ບໍ່ມີພິທີລີຕອງເລີຍເນາະ ກະມີແຕ່ພໍດີທາງການຈັດຕັ້ງບ້ານເຮົາ ໃນມື້ນັ້ນເພິ່ນກໍຂໍ ເພິ່ນວ່າເປັນຕາໜ່າງ ເພື່ອມາປະກອບເຮັດໂຮງອາຫານ.
ແມ່ນໆໆ ໂຮງອາຫານໂດຍມີສັງກະສີ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາສັງກະສີໃສ່
ຢ້ານມັນເດັກນ້ອຍຕຳ.
ແມ່ນ ມືຈະບາດ ເພິ່ນວ່າເອົາ ເພິ່ນໃຫ້ເອົາຕາໜ່າງມາໃສ່.
ກໍເລີຍມອບ ອັນນີ້ກໍມູນຄ່າ 460,000 ກີບ ວ່າຊິຊື້ແຕ່ 5 ແມັດ ມັນບໍ່ມີ ກໍເລີຍເພິ່ນຊິບໍ່ໃຫ້ ເອົາບໍ່ ເອົາເຫຼືອນີ້ວະ ເອົາລື່ນຄວາມເພິ່ນນະນະ ກໍເລີຍຈັດມາເປັນບໍ່ໃຫ້ເລີຍເນາະ.
ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ຕອນນີ້ທາງທີມຕຽງຄຳນາກາຍທີ່ເຮົາມອບເນາະ ແລ້ວກໍຍັງມີທາງບ່າວຕຽງທອງ ເພິ່ນຈະມາແຈກອຸປະກອນການຮຽນ ເປັນປຶ້ມ ເປັນບິກ ນົມເນາະ ໂດຍ ຂະໜົມໃຫ້ກັບນ້ອງໆເນາະ. ອັນນີ້ກໍມອບແລ້ວ
ແຕ່ຂອບໃຈ
ມີແຕ່ພຸ້ນລະວຽກເຮົາ.